ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการรับเงินฟรีกันนะครับในกิจกรรมของ ทรูมันนี้ Wallet ทำการแจก Wallet นะสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอน อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เพื่อนๆทำการคิดไว้นะทุกคน อาจจะแจกน้อยไปหน่อยนะทุกคนสำหรับกิจกรรมของ ทรูมันนี้ Wallet สำหรับใครที่อยากรับนะทุกคนดูคลิปนี้ให้จบ แล้วก็จะมีแอปด้วยนะทุกคนเพื่อเราจะทำการถอนออกมา ทุกคนเข้า ทรูมันนี้ Wallet ของเรามาดูกันว่าคลิปนี้เราจะสามารถรับได้หรือเปล่า เป็นกิจกรรมแรกนะทุกคนของกิจกรรมของ ทรูมันนี้ Wallet นะทุกคนที่จะมาทำการแจกเพื่อนๆรับได้ทุกคน ทุกคนรับได้ทุกคนไม่รู้ว่าจะมีข้อจำกัดอะไรไหมนะทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์ เท่าไหร่ที่จะมาแจกเพื่อนๆรอดูแล้วกันนะทุกคนแต่สิ้นสุดเดือนธันวาปี หกหก ทุกคนโอ้โหโคตรคุ้มเลยมา มาดูกันนะทุกคนก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์สำหรับแอป True ไอ ดี ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนตัวนี้นะครับเราจะทำการกดคลิกเข้าไปแล้วก็ทำการรับ Wallet คันฟรีๆเลยนะ มาดูกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหมแล้วก็เข้า ทรูมันนี้ Wallet ได้หรือเปล่า หลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ในแอป True ไอ ดี นะ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมของ True ไอ ดี แล้วก็ True Money Wallet นะทุกคนที่จะทำการแจกเพื่อนๆในปี สองพันยี่สิบสาม มาดูกันสิทธิ์มีจำนวนจำกัดด้วยนะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลย จะมีคำว่ารับฟรีกันทุกวันนะครับ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือนะทุกคนเลื่อนไปเรื่อยๆ จะมีคำว่า True Point แลกเป็นเงินอยู่นะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้ True Point ในการแลกเข้า True Money Wallet แค่ทำการกดคลิกรับสิทธิ์ก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วมาดูกันนะ ก็ทำการกดคลิกนะ หลังจากนั้นจะเจอแบบนี้นะทุกคนตัวแรกนะ เราจะสามารถแลกได้จำนวน สอง บาทนะครับนี่ใช้แค่ สอง True Point เอง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตละกันนะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการรับเงินนี่ทุกคน นี่ทุกคนนี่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 จำนวนเท่าไหร่ทุกคนจำนวน หนึ่ง บาทนะ เข้า True Money Wallet มาดูกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหมตัวนี้นะครับสิทธิ์ไม่รู้จะมีจำนวนจำกัดไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ รับ หนึ่ง บาทเข้า True Money Wallet สำหรับการกดคลิกรับแคมเปญ True Money Wallet ครั้งแรกนะ มาดูกันนะครับก็คือ หนึ่ง สิทธิ์นี้นะทุกคนสำหรับลูกค้าที่ทำการล็อกอิน True ไอ ดี สำหรับหมายเลขที่ใช้เครือข่าย True Move S เท่านั้นนะทุกคนถ้าเพื่อนๆใช้ ดี แท็ก เอ ไอ เอส ตัวนี้จะไม่สามารถทำการรับได้นะ ตัวต่อมานะครับสงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้า True ที่มีบัญชีผู้ใช้ True Money Wallet แล้วก็ True ไอ ดี ซึ่งลงทะเบียนสำหรับเครือข่าย True Move S เดียวกันนะ เท่านั้นเลยนะ โดยการนะทุกคนช่องทางการรับนะครับสำหรับลูกค้าเลือกรับสิทธิ์ True ไอ ดี App นะและจำกัด หนึ่ง สิทธิ์ตลอดแคมเปญ True ไอ ดี ทุกคน ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นขอสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้า True Move S ที่กดรับสิทธิ์แคมเปญ True Money Wallet ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม นะ โอ้โห มาดูกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหม จะมีเงื่อนไขอีกไหมทุกคนมาดูกันนะ ไม่มีนะ ตัวนี้ก็จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ มาดูกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหมนะครับ เงื่อนไขก็คือเพื่อนๆต้องเป็นเครือข่าย True Move S เท่านั้น ถ้าเป็น ดี แท็ก เอ ไอ เอส Penguin พวกนี้จะไม่สามารถทำการรับได้ มาดูกันนะครับ เราก็ทำการกดคลิกรับนะ รับได้ไหมทุกคนมารอลุ้นนะ ไม่สามารถรับได้ เนื่องจากไม่เข้าข่ายการรับสิทธิ์ โอ้โห เฮ้ย รับไม่ได้วะทุกคนเพื่อนๆลองไปรับดูได้นะ เดี๋ยวเรามาแลกจำนวน สอง บาทกันดีกว่านะทุกคนนี้จำนวน สอง บาทตรงนี้นะ แลกรับเงินเข้า True Money Wallet ใช้แค่ สอง True Point นะทุกคน สอง True Point เท่านั้นนะสำหรับใครที่ไม่มี True Point นะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปรับดูได้แต่สิทธิ์ของผมเต็มเรียบร้อยนะทุกคนเต็มเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตสำหรับใครที่อยากรับอย่าลืมไปรับนะทุกคนนี่อย่าลืมไปรับนะจำนวน หนึ่ง บาทของผมนะครับน่าจะรับสิทธิ์แคมเปญไปแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่รับเพื่อนๆก็รีบรับด่วนเลยนะสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเพื่อทำการรับนะครับจำนวน สอง บาทเข้า True Money Wallet นะครับโอเคนะครับประมาณนี้ละกันสำหรับช่อง Moto FOGAS นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ได้เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันสำหรับใครที่ไม่ได้รอติดตาม อี พี หน้าแล้วกันนะครับจะมีกิจกรรมของ True Money Wallet อัปเดตขึ้นมาหรือเปล่านะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ